ຂອບໃຈເພິ່ນເດ້.
ໃຈຫຼາຍໆເດີ.
ดีใจอะ
ดีใจ
ดีใจเนาะ ເພາະວ່າກ່ອນຈະໄດ້ເຂົ້າມາເມັດໜຶ່ງ ມັນບໍ່ແມ່ນຂອງທຳມະດາເນາະ.
ເຈົ້າ.
ໂອເຄ อุ้มไปเลย ຈັ່ງໃດ?
ຈຳເປັນ ບໍ່ມີຂອງກິນ ເຂົ້າກິນເຂົ້າຫຍັງ
ເນາະ
ຈຳເປັນໄດ້ຊອກກິນ.
ອໍ ເຈົ້າ ເຈົ້າ ຈຳເປັນມາເນາະ. ສະบายดีพี่น้องเนาะ ກະยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวลีอีกเช่นเก่าเช่นเดิมเนาะ ตอนนี้กะบ่าวลีกำลังจะออกเดินทางไปเยี่ยมยามน้องบุญมีเนาะพี่น้องเนาะ น้องบุญมีที่ว่าเฮาเห็นทางช่องของบ่าวอ้วนเนาะ เพิ่นนั่นมารับจ้างกล้าแก่นยางพาราเนี่ยเนาะ ได้เงินเดือนเดือนหนึ่ง 500,000 กีบเนาะพี่น้องเนาะ ก็โอ้โธ่ สมควรเนาะพี่น้องเนาะ เดือนหนึ่ง 500,000 กีบ ตอนนี้ยุคสมัยนี้เนาะ บ่ฮู้ว่าจะกุ้มกินหรือบ่ เพราะว่าเงินน่ะมันแพงเนาะพี่น้องเนาะ สินค้ามันแพงเนาะพี่น้องเนาะ ซุมื้อนี้นะ กะเพิ่นก็มีความดุมั่นขยันเพียรพอสมควรแล้วแหละเนาะ เฮาก็เลยว่าจะเข้าไปเยี่ยมยามถามข่าวชีวิตความเป็นจริงเพิ่นเนาะ ว่าเป็นแนวใดนะ กะโอเคเนาะพี่น้อง เป็นแนวใดเฮากะไปรับไปชมพร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะ กะโอเคเนาะ ตอนนี้เฮากะได้เดินทางมาฮอดที่เพิ่นอยู่เป็นที่เรียบร้อยเนาะ สถานที่ที่เพิ่นอยู่ อันนี้เป็นเฮือนเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เฮือนอยู่ชั่วคราวเนาะ โอ้ ลูกเพิ่นไห้นะ อันนี้เป็นสวนที่เพิ่นเฝ้าอยู่เนาะ ก็จะมีปลูกหัวสิไคเนาะ สบายดี เฮ็ดหยังอยู่เด้ โอ้ ลูกไห้อ่ะ <laughs> เฮาขึ้นเมือเฮือนได้อะ
ได้ ได้
ได้เนาะ เบิ่ง นั่งอยู่หั่นนะ อันนี้ลัดมันหยังอันเนี้ย
ลัดเลี้ยงไก่เขา
เลี้ยงไก่เด้ ไป เฮาขึ้นเมือก่อนเนาะ อู้ แดดฮ้อนๆ ຂໍອະນຸຍາດຕິດໄມແລ້ວນະ. ສະบายดี
จ้า สบายดี
โอ้ อยู่นี่สองคนเนาะ
เจ้า
ຂໍອະนุญาตถามแด่ ชื่อบุญมีแม่นนะ
เจ้า แม่น
อ๋อ อายุจักปีก็
25 ปี
25 เจ้า อ๋อ ยังเป็นน้องเฮาอยู่ซั่น <laughs> เฮา 28 ปี <laughs> ยินดีที่ได้รู้จักเนอะ
เจ้า
อันอยู่นี่กับไผ กับเมียแด่
เจ้า สองคน
เนาะ เมียเพิ่นอยู่ในบ่อนกำลังเอาลูกกินนมเนาะ
เจ้า
อันลูกมีผู้เดียวอะ
มีผู้เดียว
ผู้เดียว ผู้หญิงผู้ชายก็
ผู้ชาย
ผู้ชาย อันได้จักเดือนละ
ปีปลาย
ปีปลาย ปีจักเดือน
ปี 3 เดือน
ปี 3 เดือน โอ้ เอาลูกมาอยู่ในป่าจังนี้บ่ย้านนะ
ย้านก็จำเป็นอดเอาแหละ
อดเอา <laughs> อันน่ะ เฮามาอยู่นี่นี่ เฮามาเฮ็ดหยังเกาะ
มาเฝ้าจะนี่ คันเขาปลูกแล้ว หญ้าออกก็เสียหญ้าเสียหยังก็ออก
โอ้ เขาเจ้าปลูกหยังเกาะ
ปลูกกล้ายางพารา
ยางพารา แล้วจ้างเฮามาเฝ้าอยู่นี่
เจ้า
ถ้าว่าหญ้าออกก็เสียหญ้าให้เขาเจ้า
เจ้า
อ๋อ เพิ่นไล่ให้จั่งใดเกาะ
ไล่เป็นเดือน
เดือนเท่าใด
เดือน 500,000
เดือน 500,000 500,000 กีบนะ
เจ้า
โอ้ ก็พอกินอะ
บ่พอแหละ
<laughs> บ่พอ เฮามาอยู่นี่ได้จักบ่ฮอดเดือนเทื่อติ
บ่
บ่ฮอดเทื่อเนาะ อันเฮาอยู่บ้านหยังเกาะ อันนั้น
อยู่บ้านห้วยกูน
บ้านห้วยกูน อ๋อ อยู่พุ้นเฮาก็มีพ่อมีแม่
มีทั้งพ่อ มีทั้งอันแม่ เมีย แต่ว่าพ่อเขาเสียแล้ว
โอ้ มีแต่ทางแม่
จ้ะ
เออ มีแต่ทางเมียเนาะ
จ้ะ
เอาแล้วว่าซั่นพ่อแม่เจ้าเด้
อยู่โพนวิไลจ้ะ
โอ้ ไกลเด้เนาะ โอ้ เจ้า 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 อยู่โพนวิไลก็ถือว่าเป็นเขตนอกพอสมควรเนาะ เฮาเมือนี่ทางรถเดี๋ยวนี้นี่เมือบ่ได้เนาะ
บ่ได้แล้ว ฝนตก
<laughs> อ๋อ แล้วมาเอาเมียอยู่พี้เนาะ
จ้ะ
อาชีพเฮาแต่ละมื้อเฮ็ดหยังเกาะ ก่อนที่ว่าเฮาบ่มาเฮ็ดอยู่นี่
มีแต่เฮ็ดไร่ เฮ็ดไร่เล็กน้อยๆ
อ๋อ ปีนี้ก็ได้เฮ็ดบ่
เฮ็ด เฮ็ดน้อย
อ๋อ เฮ็ดอยู่บ้านพุ้นติ
เจ้า
ยังบ่ได้ฮูดเทื่อ
บ่
ยังบ่สุก มันยังบ่สุกเทื่อเนาะ บ่ อ๋อ แล้วอันเฮามาอยู่นี่นี่ เป็นข้าวเป็นน้ำนี่ เฮาก็เอาเงินจำนวน 500,000 นั้นไปซื้อ
โดย แม่นแล้ว
เดี๋ยวนี้เฮาบ่มีเงินเทื่อ เฮาเอาข้าวทางไหนมากิน
บ่มี เฮาก็ไปซอกกิน
ไปซอก
โดย
ซอกจะได๋
ก็ไปรับเอา คัน
อ๋อ ก็คือไปติดหนี้ก่อน
เจ้า แม่น
โดย โดย ไปติดหนี้ เวลาได้เงินเดือนมาก็ไปแทนเขาเจ้าเนาะ
โดย
โอ้ ข้าวเดี๋ยวนี้แพงนะ กระสอบหนึ่ง 500,000 นะ
แพง
<laughs> เงินเดือนเฮาเดือนหนึ่งได้ข้าวกระสอบเดียวเนาะ
เจ้า
อ๋อ แล้วว่าซั่นอาหารการกินเฮาไปซอกทางใด
ไปเก็บผักเก็บหน่อมาแกงกิน
เก็บผักเก็บหยังเนาะ ได้เงินตัวนี้ก็ไปแทนอันข้าวอันเนาะ
โดย
อ๋อ ปีนี้เฮาอึดข้าวอะ
เฮ็ดไร่น้อย แต่ว่าหลายคน เขาอยู่เฮือนสองสามคน เฮาสองคนเฮ็ดแล้วกินบ่พอ จำเป็นได้ไปหากิน
อยู่เฮือน เจ้าอยู่นำแม่เฒ่าติ
เจ้า
เฮือนแม่เฒ่ามีจักคนเนาะ
มีสามคน สี่คนแม่เฒ่า
สี่คน แล้วบ่นับทางเฮา นับแล้ว
ສີ່ຄົນ แม่เฒ่าละ ห้า หก สองคน
อ๋อ เจ็ดกับลูกน้อยอีก
เจ้า
อันนั้น
ลูกเอื้อยเขาเด้อยู่นำสองคน
อ๋อ
เจ็ด แปด เก้าคน
แล้วเฮ็ดไร่นี่มันสองคนเฮาเฮ็ด
เจ้า
มีแต่เจ้ากับเมียเจ้า
เจ้า
เราไปเลี้ยงบ่พอเนาะ เจ้า เฮาก็เลยว่าจำเป็นมาอยู่แบบนี้ เพื่อว่าจะเอาเงินหั้นซื้อข้าวเนาะ
เจ้า
โอ้ โดย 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 เฮือนเฮาอยู่ห้วยกูนนั่น เป็นเฮือนของแม่เฒ่าอะ หรือว่าเป็นเฮือนเจ้า
เฮือนแม่เฒ่า
เฮือนแม่เฒ่าเนาะ เป็นแนวใด เฮือนใหญ่ เฮือนหยังดีดักบ่
ก็เฮือนคือจะนี่
คือแบบนี้เนาะ อันนี้แม่นเฮาปลูกเอง
ซอยเขาปลูก เขาซอยเขาปลูก
อ๋อ แม่นเจ้าของออกทุนให้ติ
เจ้า
เจ้าของ
แล้วไม้เฮาตัดผู้เดียว
อ๋อ แล้วเป็นหญ้าเป็นหยังนี่แม่นเจ้าของเขาซื้อให้ติ
แม่นแล้ว
เจ้า เจ้า แล้วก็ปลูกให้เฮาอยู่นี่เนาะ เดือนหนึ่ง 500,000 กีบ โอ้ ซื้อข้าวเป๋าหนึ่งก็หมดเนาะ
หมดแล้ว
เดี๋ยวนี้มีบ่ข้าวกิน
ยังบ่ฮอดเดือนนี่หมดแล้ว เงินเดือนซื้อข้าวกิน
แท้เลย
ก็มียังน้อยหนึ่ง
อันน่ะ ขออนุญาตถามเทื่อหนึ่ง อันเมียเจ้าชื่อหยังเกาะ
ชื่อเนิม
ชื่อเนิมเนาะ จักปีเกาะ
ก็ 24 25 ปี
อ๋อ ก็รุ่นราวคราวเดียวกันเนาะ เฮ็ดแนวใดเฮาจึงมาเห็นกัน เจ้าอยู่บ่ไกลๆ
ไปซอกจ้าง
อ๋อ ไปซอกจ้าง ก็ไปเห็นกันอยู่บ่อนเฮ็ดเวียก โดย
อยู่สวนกล้วยบ้านห้วยกูน
แต่งงานกันได้จักปีแล้ว
ได้ 2 ปีปลาย
2 ปีปลายเนาะ
ก็ฮอด 3 ปี
บ่ซั่นอยู่บ้านพ่อบ้านแม่เจ้าพุ้นเฮ็ดหยังก็อาชีพ
ก็เฮ็ดไร่
คือกันเนาะ
จ้ะ บ่มีเวียกหยังเฮ็ดก็เฮ็ดไร่ มีแต่เฮ็ดไร่
เนาะ โดย โดย เมียเพิ่นกำลังเอาลูกกินนมเนาะ บ่เดียวออกมาหาเฮาแน่เนอะ <laughs> นี่ โอ้ เฮาก็สู้ชีวิตเนาะ อยู่นี่มีน้ำใช้อะ
น้ำเฮาขุดผู้เดียว น้ำบ่ออยู่พุ้น
น้ำบ่อ อยู่ไกลบ่
ก็ไกลอยู่แคมนา ลงทางสวนยางพาราไป
อ๋อ ลงไปนำห้วยพุ้นเนาะ ถ้าเฮาจะเฮ็ดผักเฮ็ดหยังก็ได้ เฮ็ดเนี่ย สวนผักสวนนี้นะ
เฮ็ดได้ แต่ว่ายังบ่มีแก่นเฮ็ด
อ๋อ บ่มีแก่นนี่ นี่ เอาแนวนี้ เจ้าเฮ็ดสวนนะ เจ้าล้อมรั้วแล้วก็บ่ล้อมก็ได้ หรือว่าอยู่นี่บ่มีไกลเด้เนาะ ต้องให้ล้อมเนาะ แล้วก็บกเลย แล้วข้อยจะซื้อแก่นผักมาให้ มีติข้าวบกนะ
มีแต่เหล็กส่วน
เหล็กส่วน เออ บ่ซั่นเฮาจะได้ซื้อข้าวบกกับเหล็กส่วนมาให้ตื่ม แต่ว่าเจ้าเฮ็ดก่อนก็ได้ เฮ็ดตื่มหน่อยหนึ่ง เฮ็ดแล้วก็เฮาจะซื้อแก่นผักมาให้นะ เพราะว่าเฮาอยากให้เจ้าอยู่นี่เนาะ อยู่นี่แล้วก็หารายได้เสริมหั้นนะ ปลูกผักเอาไปขายอยู่ตลาดเนาะ เพราะดินอยู่นี่เพิ่นก็ให้ปลูกอยู่ติ
ກໍປູກ ໃຫ້ປູກ
ບ່ອນວ່າງເນາະ. ແລ້ວກໍປູກຜັກກາດຜັກຫຍັງ ເຮົາຊິຊື້ແກ່ນຜັກມາໃຫ້ນະ. ໂດຍ. ມື້ນີ້ເຮົາ ອັນນັ້ນເຮົາເຫັນຈາກອັນນ່າ ຊ່ອງຂອງບ່າວອ້ວນ ບ່າວອ້ວນມາຫາເຈົ້າເນາະ. ເຮົາເຫັນເຈົ້າມາຮັບຈ້າງຢູ່ນີ້ ກັບມີລູກນ້ອຍຕື່ມເນາະ. ເຮົາກໍເປັນຫ່ວງເຈົ້າຫັ້ນແຫຼະ ເຮົາກໍເລີຍວ່າຈະເອົາເງິນຂອງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນຫັ້ນ ໄປຊື້ເຂົ້າມາໃຫ້ເຈົ້າ ເພື່ອບັນເທົາທຸກໃຫ້ເຈົ້າກ່ອນ. ຢາກໄດ້ອະ?
ຢາກໄດ້.
ຢາກໄດ້. ເຂົ້າສານໃນນີ້ບໍ່ມີລະ?
ຍັງໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ຍັງໜ້ອຍໜຶ່ງ. ເອົາທາງໃດມາ?
ກໍເຂົາຊື້ມາໃຫ້ຊ້ຳ ມັນເງິນເດືອນຍັງ
ອໍ
ນັ້ນຊ້ຳຊື້ໃຫ້.
ໂອເຄ ເຮົາຈະເອົາເຂົ້າໃຫ້ເຈົ້າກະສອບໜຶ່ງນະ. ໄປ ໄປເອົາໄປ ຢູ່ລົດເຮົາ.
ຂອບໃຈ.
ໄປ. <coughs> ພໍດີວ່າເຮົາກາຍມາທາງນີ້ ເຮົາກໍເລີຍວ່າຖືເຂົ້າມາໃຫ້ເຈົ້າ.
ອ້າຍຢູ່ບ້ານໃດ?
ຢູ່ບ້ານປຸງລາດ. ໃຄຈະເລີຍ ເອົາເລີຍ ໜຶ່ງກະສອບນີ້ລະ ເຂົ້າສານ.
ຂອບໃຈ.
500,000 ແທ້ຢູ່ຕິ?
ແທ້.
<laughs> ໂອເຄ ອຸ້ມໄປເລີຍ. ປູກຜັກຄືຊິງາມຢູ່ນີ້. ໂອ້ ເພິ່ນເຝົ້າຢາງພາລາເນາະພີ່ນ້ອງນີ້ ອອກໝົດແລ້ວເດ້. ໂອເຄ ນັ່ງພີ້ໄໝ? ຫາກເຫັນນະ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
ຊື່ຫຍັງກໍ ເຮົາລືມເນາະ.
ຊື່ເນີມ.
ຊື່ເນີມເນາະ ບ້ານໄອກູນ. ລູກໄດ້ຈັກເດືອນ? ປີປາຍເນາະ. ອໍ ປີປາຍ 3 ເດືອນເນາະ. ອໍ ໂດຍ ພາກັນຢູ່ນີ້ ພາກັນເສຍຫຍ້າເນາະ ຖ້າຫຍ້າອອກເນາະ. ອໍ ໂດຍ ໂດຍ ນີ້ເຮົາກໍເຫັນເນາະ ແຕ່ວ່າລູກເພິ່ນນອນຢູ່ໃນບ່ອນ <laughs> ມີລູກນ້ອຍອີກ ລຳບາກເນາະ ລ້ຽງລູກອີກ ມາຢູ່ປ່າຢູ່ດົງນີ້ອີກເນາະ ລູກກໍຍັງນ້ອຍ. ຕາມໃຈກໍບໍ່ຢາກມາແຫຼະ ລູກກໍຍັງນ້ອຍເນາະ.
ເຈົ້າ ແມ່ນ.
ແຕ່ວ່າບໍ່ມາກໍຈັ່ງໃດ?
ຈຳເປັນ ບໍ່ມີຂອງກິນ ເຂົ້າກິນເຂົ້າຫຍັງ
ເນາະ
ຈຳເປັນໄດ້ຊອກກິນ.
ອໍ เจ้า เจ้า จำเป็นมาเนาะ กะมื้อนี้อันเฮาก็มากายมาทางนี้ เฮาก็เลยว่าแวะมาหลิ้นหาเจ้าหั้นน่ะ เจ้ากับเมียหั้น เพราะว่าเห็นอยู่ทางช่องบ่าวอ้วนเนาะ บ่าวอ้วนมาหาเจ้าเนาะมื้อนั้นเนาะ
เจ้า แม่นแล้ว
เฮาก็เลยว่าอยากบิดแบ่งน้ำใจมาให้ครอบครัวเฮา ช่วยเหลือกันไปเนาะ เป็นแนวใดก็สู้ซนไปหั้นแหละนะ เบิ่งลูกเบิ่งเมีย ลูกก็ยังน้อยเนาะ เลี้ยงดูเขา กะเงินที่เฮาซื้อข้าวสารมาหนึ่งกระสอบมื้อนี้นะ บุญมี เป็นเงินของแม่ฮักของเฮา อยู่ทางนครหลวงเวียงจันทน์ เพิ่นส่งมาไว้นำเฮา เฮาก็ไปซื้อข้าวมาให้เฮานี่หนึ่งกระสอบ 500,000 กีบ เฮาซื้อมา พอช่วยกันไป พอบรรเทากันนั่นแหละเนาะ
เจ้า
ดีใจอะ
ขอบใจหลายๆ
เจ้า เจ้า ขอบใจแม่ฮักอยู่ทางนครหลวงเวียงจันทน์เนาะ ขอบใจเพิ่นนะ
ใจหลายๆ เด้อ
ดีใจอะ
ดีใจ
ดีใจเนาะ เพราะว่าก่อนจะได้ข้าวมาเม็ดหนึ่งมันบ่แม่นของธรรมดาเนาะ
เจ้า
เมื่อยสุดเนาะ อันนี้มีผู้มาช่วยก็ดีใจเนาะ
ดีใจหลาย
กะแนวนั้นแหละ เฮาก็แวะเข้ามาเยี่ยมยาม แต่ว่าเนี่ยบุญมี อันน่ะให้เจ้าอันบกหนานผักนะ
เจ้า
มื้ออื่นเฮาจะซื้อมาให้ มื้ออื่นนะ อยากปลูกผักหยังก็
ผักหยังก็ได้
หยังล่ะ ผักกาด ผักบุ้งเนาะ หมากอึ หมากเต้า หมากแตงเนาะ
เจ้า
เฮาจะซื้อประเภทนี้มาให้นะ แล้วก็ให้เฮาปลูกหลายๆ เลย เอาไว้กิน ถ้าเหลือกินเฮาก็ไปขายอยู่ตลาดบ้านเฮา ขายม่วนๆ <laughs> นะ เฮาจะซื้อมาให้เนาะ ดีใจเนาะ บุญมีเนาะ
ดีใจ
กะแนวนั้นแหละ ว่าซั่นกะเฮาจะได้กลับก่อนเด้อ
เจ้า
เฮาก็แวะเอาข้าวเอาหยังมาแบ่งปันกันกิน ให้ตั้งอกตั้งใจเบิ่งลูกเบิ่งเมียแหละเนาะ ทางเอื้อยก็ตั้งอกตั้งใจเลี้ยงลูกเนาะ บ่แม่นเอื้อยเฮาติ แม่นน้องเฮาเนาะ
น้อง
เฮา 28 ปี <laughs> โอเค เอา ว่าซั่นเฮากลับกันนะ
เจ้า ขอบใจหลายๆ
เจ้า เจ้า อยู่ดีมีแฮงเด้อ
เจ้า
แล้วเฮาจะเข้ามาอีก
เจ้า
เนาะ ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เฮาก็ได้เข้ามาเยี่ยมยามถามข่าวทางน้องชายบุญมี แล้วก็น้องเนิมเนาะ สาวเนิมเนาะ เป็นผัวเมียกัน แล้วก็มีลูกน้อยผู้หนึ่งเนาะ ก็เป็นตาสงสารเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ มาอยู่ในป่าแบบนี้แหละพี่น้อง เพิ่นอยู่นะ หมดเขตนี้ก็มีแต่หลังเดียวนี่นะ เพิ่นมาตั้งอยู่นะ มาเฝ้าแกนยางพาราที่ว่าเจ้าของเพิ่นปลูกไว้ แล้วก็ให้อันน่ะ เพิ่นนั่นมาเฝ้าเนาะ เฝ้าแล้วก็เวลาหญ้าออกหญ้าหยังก็ได้ทำความสะอาดให้เพิ่น เพิ่นจ้างในราคาเดือนหนึ่งหั่น 500,000 กีบเนาะพี่น้องเนาะ 500,000 กีบ เดือนหนึ่งได้ข้าวสารหนึ่งกระสอบเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ โอ้โธ่ สมควรเนาะ เพิ่นว่าจำเป็นต้องได้มา ความจริงก็บ่อยากมา เพราะมีลูกน้อย แต่ว่าถ้าบ่มาก็บ่มีอันกินเนาะ จำเป็นต้องได้มานะ เพิ่นว่านะ ก็เฮาก็เลยว่า เข้ามาบิดแบ่งน้ำใจให้เพิ่น เป็นข้าวสารหนึ่งกระสอบเนาะ จำนวนเงินก็ 500,000 กีบเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือเป็นเงินของแม่ฮักของบ่าวลีอยู่ทางนครหลวงเวียงจันทน์เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นส่งมาให้เฮาเอาไว้ช่วยเหลือคนทุกข์จนนั่นแหละ เฮาก็มาบิดแบ่งให้เพิ่นหนึ่งกระสอบเนาะ ก็ต้องขอขอบอกขอบใจเพิ่น ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะ เงินคำไหลมาเทมาเนาะ สาธุ แล้วก็คลิปนี้เนาะ บ่าวลีก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าหากท่านใดอยากช่วยเหลือครอบครัวนี้เนาะ เป็นอุปกรณ์ต่างๆ ในการทำมาหากิน หรือว่าเป็นเครื่องนุ่งห่มเนาะ ก็สามารถติดต่อมาหาเฮาได้ทางเฟซทางไลน์ที่เฮาขึ้นไว้อยู่หน้าจอเนาะ ส่วนว่าคลิปนี้บ่าวลีก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะ ส่วนว่าจะเป็นคลิปใดและอยู่ไสก็อย่าลืมให้กำลังใจกันคือเก่าคือเดิมเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวลีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพี่น้อง สบายดี